มรสุมกำลังแรง ฝนตกหนัก ปักหมุดตรวจสอบสภาพอากาศค่ำนี้ถึงวันพรุ่งนี้มีจังหวัดไหนบ้าง สวัสดีค่ะ เย็นวันพุธที่ 28 กรกฎาคม 2564 มาพบกับปักหมุดตรวจสอบสภาพอากาศ ฝนตกที่ไหนบ้าง ในเย็นวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมา มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ตั้งแต่จังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม นนทบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี กระบี่ ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกกระจายตัวในบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ นครพนม อุบลราชธานี ลักษณะของฝนเป็นหย่อมๆ ซึ่งฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ก็สืบเนื่องมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรง ได้พัดเอาความชื้นเข้ามาสู่ประเทศไทย และฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องตั้งแต่ค่ำวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใดบ้าง เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ
ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
เริ่มจากการดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ในแอป windy.com จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลา 18 นาฬิกาจะเริ่มมีพื้นที่สีเหลืองเกิดขึ้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ซึ่งจะมีฝนตกปานกลางที่จังหวัดจันทบุรี ตราด สระแก้ว นครราชสีมา สุรินทร์ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ยโสธร กาฬสินธุ์ นครพนม ในบริเวณภาคกลางในช่วงเวลานี้จะมีฝนตกได้ที่จังหวัดกำแพงเพชร อุทัยธานี นครสวรรค์ พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ส่วนในภาคใต้จะมีฝนตกได้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ และตรัง ส่วนในภาคเหนือจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย และเพชรบูรณ์ ในพื้นที่อื่นๆจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะคะ จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกาเพื่อสังเกตความเปลี่ยนแปลง จะเห็นได้ว่า จะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักอยู่ในบริเวณรอยต่อระหว่างประเทศลาวตอนกลางกับประเทศไทย ซึ่งจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดนครพนม บึงกาฬ และอุบลราชธานี ส่วนในจังหวัดใกล้เคียงก็อาจมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายตัวอยู่เป็นหย่อมๆนะคะ จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 จะเห็นได้ว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดเข้าหาประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ทำให้เริ่มมีฝนตกในภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและตาก ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีฝนตกอยู่ที่จังหวัดนครพนม ส่วนในภาคอื่นๆยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลานี้ หรือจะมีก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปอีกจนถึงเวลา 6 นาฬิกา จะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงเวลานี้ฝนยังคงตกอยู่ในบริเวณด้านรับลมมรสุม ซึ่งจะมีปริมาณน้ำฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง และถ้ามองไปทางตอนบนของประเทศไทย จะเกิดมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณอ่าวตังเกีย แต่ยังคงไม่ส่งผลใดๆต่อประเทศไทยในช่วงเวลานี้ จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปอีกจนถึงเวลา 13 นาฬิกา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนเริ่มตกหนักมากยิ่งขึ้นในหลายพื้นที่ ตั้งแต่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร อุทัยธานี ในภาคกลางจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดกาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักได้หลายพื้นที่ ได้แก่จังหวัดจันทบุรีและตราด ส่วนในจังหวัดอื่นๆจะมีฝนตกปานกลาง ได้แก่จังหวัดระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก และสระแก้ว ส่วนในภาคใต้จะมีฝนตกได้ที่จังหวัดชุมพร และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเวลานี้ยังคงไม่มีฝนนะคะ จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา จะสังเกตเห็นได้ว่าฝนเริ่มกระจายตัวเข้ามาในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยจะมีฝนตกปานกลางถึงหนักในบางพื้นที่ ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ชัยภูมิ มุกดาหาร และกาฬสินธุ์ ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงเวลานี้ยังคงไม่มีฝนนะคะ ในภาคเหนือเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนตกเกือบทั้งภาค โดยจะมีฝนตกหนักในบริเวณฝั่งรับลมมรสุมที่จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน สุโขทัย ลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และพิจิตร ส่วนในภาคกลางจะมีฝนตกที่จังหวัดนครสวรรค์ กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนในภาคตะวันออกก็จะมีฝนตกปานกลางได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ โดยในภาคใต้จะมีฝนตกเริ่มที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล ปัตตานี และนราธิวาส โดยจังหวัดยะลาจะมีฝนตกเล็กน้อยได้นะคะ จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกา จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว ที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม บึงกาฬ และหนองคาย ส่วนในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน ตาก ส่วนในพื้นที่อื่นๆใกล้เคียงก็อาจจะมีฝนตกได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนในบริเวณภาคกลางในช่วงเวลานี้ยังคงไม่มีฝนเลยนะคะ และในบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนตกได้ที่จังหวัดจันทบุรี และตราด ส่วนในภาคใต้จะมีฝนตกได้ในฝั่งรับลมมรสุมเท่านั้น จากนั้นเราจะเลื่อนโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 จะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกีย เริ่มดึงความชื้นมาหล่อเลี้ยงตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาเป็นพายุในเวลาต่อไป และทำให้ประเทศไทยในฝั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่จังหวัดนครพนม บึงกาฬ จะมีฝนตกปานกลางถึงหนักได้ในช่วงเวลานี้ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกียนี้ จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่ และเราจะติดตามนำรายละเอียดมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปนะคะ ซึ่งจากการดูโมเดลพยากรณ์อากาศก็จะเห็นได้ว่า หลายพื้นที่หลายภาคยังคงมีฝนตกกระจายตัวปกคลุมอยู่ และมีบางพื้นที่ที่อาจมีฝนตกหนัก จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัย ให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ